สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ken Siwakorn Channel อีกรอบนะครับ ก็เนื่องในโอกาสอันดีเราก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยไป home tour บ้านของเรา เพราะว่าเราเพิ่งจะซื้อบ้านใหม่ เรามีแผนตอนนี้เรากำลัง renovate บ้านเนาะก็เสร็จประมาณสัก 60-70% ละแล้วก็กำลังเป็นช่วงแบบสร้างบ้านเนาะวัยรุ่นสร้างตัวครับก็เลยอยากจะทำซีรีส์แบบเกี่ยวกับวัยรุ่นสร้างบ้านอย่างเงี้ยครับเพื่อว่าหลายๆคนเนี่ยถ้ามีไอเดียหรือว่าสงสัยอันไหนเนี่ยถ้าเราแนะนำได้เป็นประโยชน์ก็สามารถคอมเมนต์มาได้หรือว่า inbox ส่วนตัวได้นะครับแล้วก็จะเผื่อให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้อีกคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนก็อันดับแรกตอนนี้ตอนเช้าเดี๋ยวเราขออนุญาตไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนนะครับ โอเคนั่นแหละ อันนี้น่าจะได้ละ อันดับแรกขอแปรงฟันก่อนนะครับทุกคน ถ้าแปรงฟันผิดก็ หมอฟันที่ดูอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค EP นี้ก็คือจริงๆอ่ะจุดประสงค์ของเคนเพราะว่าเคนอยากให้เป็นไอเดียในการที่ทุกคนเวลา เลือกซื้อบ้านว่าแบบเลือกจากไหนเนาะนี้แต่ว่านี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับก็หลายๆคนอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไร condition ที่แตกต่างกันออกไปไงครับ เดี๋ยวขออนุญาตล้างน้ำไปด้วยก็ถ้า condition แตกต่างกันออกไปมันก็อาจจะต้องเลือกด้วยหลายๆปัจจัยเนาะแต่ว่าจริงๆเวลาซื้อบ้านนะครับมันอาจจะมีบ้านหลายแบบเนาะบ้านเดี่ยวบ้านแฝดหรือว่าโฮมทาวน์อย่างเงี้ยครับบ้านในโครงการบ้านนอกโครงการใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าบ้านในโครงการมันก็จะได้เขาเรียกว่า community ที่โอเคอยู่เนาะเพราะว่าเขามีส่วนกลางมีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำบางที่นะครับแล้วก็อาจจะได้เพื่อนด้านที่คัดสรรมาแล้วแต่ว่าถ้าบ้านนอกโครงการเนี่ยจริงข้อดีเคนว่านะก็มันจะสามารถเลือกทำเลได้เนาะแล้วก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้โดยที่เราไม่ต้องขออนุญาตจากนิติส่วนกลางไงครับมันก็จะค่อนข้างสะดวกมากกว่าก็อย่างโอเคเป็นซื้อเป็นทาวน์โฮมบ้านนอกโครงการนะครับมันจริงๆหลักเลยคือเป็นทำเลที่มันใกล้โรงพยาบาลใกล้ที่ทำงานเนาะแล้วก็เจ้าของก่อนหน้านี้เขา renovate มาระดับหนึ่งแล้วก็สวยอยู่แต่ว่าเราอาจจะต้องมาทำเพิ่มในแบบของเราไงครับจริงๆมันมีอีกปัจจัยหลายๆอย่างเลยก็หลายๆคนก็ลองไปดูว่า condition ของตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนเนาะ ทีนี้จะให้กำลังใจทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะแป๊บหนึ่ง ชึบ โอเคก่อนออกจากบ้านเราก็จะทาครีมก่อนนะ ทุกคนส่วนมากเราก็จะเป็น MC ของ CeraVe ก็จริงอะพอเวลาทุกคนจะทำบ้านใช่ไหมมันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างเลยที่พูดไปก่อนนี้คือการเลือกบ้านใช่ไหมครับแต่ว่าพอเลือกเสร็จแล้วมันก็จะต้องมีการเลือกตกแต่ง interior ก่อสร้างเนาะหลักๆเคนขอแบ่งเป็นแบบว่าหนึ่งก็คือการก่อสร้างการทำ construction ต่างๆอันนี้ก็คือต้องคุยกับ ผู้รับเหมา อันที่2ก็คือ interior design คือการออกแบบก็คือสถาปนิกนั่นแหละเขาออกแบบทั้ง interior กับ exterior เนาะคือแบบเนี้ยอาจจะต้องมาอันดับแรกเพราะว่าเราต้องเลือกแบบก่อนแล้วเราเอาแบบเนี้ยไปคุยกับผู้รับเหมาซึ่งบางบริษัทเขาก็จะทำทั้งก่อสร้างรับเหมาแล้วก็บวกกับ interior ด้วย ซึ่งแต่ละบริษัทก็จะมีโปรไฟล์หรือว่า rate card ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ รวมไปถึง interior หรือว่านักสถาปนิกที่เขาออกแบบให้เราเนี่ยบางที่เขาก็จะแบบรับจบ one stop service ก็คือทำทั้งรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็ออกแบบภายในและหมายถึงว่าตกแต่งภายในให้ด้วยอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าของเคนเนี่ยคนออกแบบนะครับก็จะเป็นคนละคนกับคนก่อสร้าง แล้วก็คนละคนกับคนที่ตกแต่งภายใน ก็จะมี 3 ทีมนะครับเคนเชื่อว่าสถาปนิกแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า taste ที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็อยากให้เลือกให้ตรงกับ taste เรามากที่สุดเนี่ยครับส่วนของเคนนะครับก็คือเลือก interiors หรือว่าสถาปนิกเนี่ยจาก Person House Interiors ก็สามารถติดต่อพี่เขาไปได้พี่เขาชื่อพี่ฟิลิปจริงๆเขาเป็นฝรั่งแล้วเขาก็เริ่มทำบ้านตัวเองแล้วเขาก็ชอบเนี่ยครับเขาก็เลยเริ่มทำบ้านขายปล่อยเช่าอะไรเงี้ยแล้วคือเราชอบหน้าโปรไฟล์เขาเนาะเราก็เลยทักติดต่อไปแต่ว่าจริงๆพี่เขาอยู่ที่กรุงเทพเราก็ให้เขาช่วยบินมาดูที่เชียงใหม่ให้เราแล้วก็ช่วยออกแบบบ้านของเราให้นะครับโอเคเรียบร้อยแล้วทาครีมกันแดด พร้อมครับพร้อมออกก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของเคนนะครับและนี่ก็คือบ้านทาวน์โฮม4ชั้นของเคนที่เคนเพิ่งซื้อใหม่เมื่อกุมภาที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ตอนนี้เริ่มทำการ renovate ไปประมาณ 3-4 เดือนแล้วก็อาจจะเสร็จไปบางส่วนนะครับบางชั้นเนาะซึ่งบ้านของเราเนี่ยจริงๆพื้นที่นะครับที่ดินเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 20 กว่าตารางวา 22-23 ตารางวาครับแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยนะครับเนื่องจากมี 4 ชั้นก็ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างเยอะประมาณ 300 กว่าตารางเมตรเลยที่ตั้งเนี่ยอยู่ใกล้โรงพยาบาลห่างประมาณ 5 นาทีแล้วก็เลือกจาก location เนาะอย่างที่เคนบอกไปว่าแต่ละคนในการเลือกซื้อบ้านอะไรเงี้ยมันอาจจะแตกต่างกันออกไปของเคนก็เน้นใกล้ที่ทำงานเป็นหลักสามารถไปทำงานได้สะดวกเนี่ยครับเผื่อว่าโดนตามอะไรเงี้ยก็จะไปที่โรงพยาบาลผ่าตัดได้เร็วอะไรเงี้ยครับจริงๆทาวน์โฮมของเรามี 4 ชั้นเนาะก็คืออย่างที่คนเห็นว่าชั้น1เนี่ยด้านหน้าอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้เป็นข้างบ้านเนาะแล้วก็ชั้น2เนี่ยมันจะสามารถขึ้นไปทางประตูโค้งๆแบบนี้ได้เลยที่ทุกคนเห็นว่าเคนก็คิดว่ามันค่อนข้างสะดวกดีเพราะว่าเรา plan ว่าชั้น2เนี่ยเราจะทำเป็นตัว Home Office นะครับหรือว่าสตูดิโอสำหรับ YouTube เนาะแล้วก็ชั้น3มันเป็นชั้นส่วนตัวคิดว่าอาจจะอยู่เป็นแบบคอนโดเล็กๆนะครับที่เรา plug in ไปในบ้านก็คือเป็นแบบทั้ง living room ห้องนอนแล้วก็ walk in closet แล้วก็ห้องน้ำในตัวนะครับอันนี้ชั้น3แล้วก็ชั้น4เนี่ยเรา plan ว่าจะทำเป็นคล้ายๆห้องทำงานห้องอ่านหนังสือแล้วก็รวมถึงดาดฟ้าเผื่อเพื่อนๆมา hang out กันนะครับก็เดี๋ยวไปดูข้างในเลยดีกว่าครับ โอเคยินดีต้อนรับสู่ชั้น1นะครับ ก็ชั้น1ของเคนจริงไม่ได้มีอะไรมากเนาะของเคนตรงนี้ติดเป็น digital door lock นะครับต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้นะครับเคนซื้อมาเป็นบ้านที่เขา renovate มารอบนึงแล้วเราก็เรามา renovate เพิ่มในสไตล์ของเราตามที่เราออกแบบนะครับก็จริงๆมันค่อนข้างดูสวยงามระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าบางอย่างที่เราต้องการจะปรับเพิ่มไม่ว่าจะเป็นพวกสไตล์หรือว่าแบบนี้ครับเริ่มที่ตรงนี้เลยก็ได้ครับเพราะว่าเคนตรงนี้เคน plan ว่าเคนจะทำเป็นตู้เก็บรองเท้าเนาะชั้นวางรองเท้าเนี่ยครับเพราะว่ารองเท้าค่อนข้างเยอะคิดว่าเก็บไม่น่าไหวแล้วก็มันจะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับแล้วก็ ต่อไปชั้นหนึ่งเนี่ยสำหรับห้องนี้เนี่ยเราคิดว่าก่อนหน้านี้พี่เจ้าของบ้านเก่าเนี่ยเขาขายมาให้เราเขาก็แผนว่าจะทำเป็นสวนในบ้านเล็กๆนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราเป็นคนที่ไม่ได้ขยันในการปลูกต้นไม้ขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่มีเวลาดูแลต้นไม้เนาะเราก็เลยกลัวน้องๆตายเราก็เลยเปลี่ยนเป็นห้องนอนแทนนะครับเผื่อว่าแบบแขกผู้มาเยือนนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆเงี้ยมาที่บ้านก็สามารถมาพักได้นะครับอันนี้แค่ทำเป็นห้องไว้เฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวเรา plan ว่าจะทำเป็นห้องนอนเดี๋ยวค่อยตกแต่งข้างในทีหลังนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้เคนทำหลักๆเป็นชั้น2กับชั้น3มาก่อนเพราะว่าใช้งานก่อนเนาะแต่ว่าชั้น1กับชั้น4เนี่ยอันนี้เรา plan ว่าจะทำปลายปีอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากงบค่อนข้างน้อยลงเรื่อยๆ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นโซน living room นะครับที่เขาทุบเป็น double volume นะครับก็คือทำให้เป็น floor to ceiling ที่มันจะดูโปร่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ดูไม่อึดอัดสำหรับบ้านสไตล์ใหม่ๆเนาะอันนี้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆหน่อยถ้าเพื่อนๆซื้อบ้านนะครับเวลาสมมติว่าถ้ามันมี double volume เงี้ยก็อาจจะต้องระวังเรื่องถ้าสมมติว่ากั้นโซนชั้น1ชั้น2นะครับบางครั้งอันนี้คือเคนติดกระจกไปเพิ่มเนาะจะเห็นว่ากระจกเป็นรูปตัว U ทั้งหมดเลยเพราะว่าเรากลัวว่ามันแบ่งโซนแบบนี้ไม่ชัดเจนครับมันจะทำให้การใช้แอร์เนี่ยมันค่อนข้างลำบากแล้วก็มันเปลืองไฟด้วยแอร์มันจะออกเนี่ยครับก็เลยปิดกระจกไปเลยนะครับทุกคนแล้วเวลาเลือกกระจกทุกคนเคนอาจจะแนะนำว่าจริงมันกระจกมันมีให้เลือกหลายแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบกระจกธรรมดาก็คือ6มิล8มิล10มิลนะครับแต่ว่าอันนี้ของเราเลือกเป็น10มิล temper เพราะว่ามันจะค่อนข้างแข็งแรงแล้วปลอดภัยมากกว่านะครับแล้วก็เวลาเลือกขอบอลูมิเนียมของกระจกนะครับจริงๆอ่ะต้องบอกว่าขอบอลูมิเนียมมันมีให้เลือกหลายสีมากๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบสีดำสีขาวไอ้ทุกคนเห็นอยู่ละสีอลูมิเนียมหรือว่าสีไม้อะไรครับอันนี้ก็อาจจะต้องคิดตรงนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าจะมาเปลี่ยนทีหลังแบบผมนะครับมันก็จะเสียราคาที่ค่อนข้างสูงมาอีกระดับหนึ่งเพราะว่าเราไม่มีความรู้มาก่อนเนาะอันนี้ก็มาเตือนเพื่อนๆเผื่อว่าแบบเวลาจะทำกระจกเพิ่มเนี้ยก็อาจจะต้องคิดพวกทั้งขอบอลูมิเนียมหรือว่าขนาดความหนาของกระจกด้วยนะครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นโซฟาที่นั่งเล่นของเรา นะครับแล้วก็เป็นทีวี wall โซนต่อไปเดี๋ยวเคนจะพาไปดูโซนครัวนะครับซึ่งจริงๆโซนครัวเนี่ยอันนี้เราแผนว่าทำเป็นครัวฝรั่งเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาทำเป็น island ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่พอใจกับขนาดของ island เราต้องการจะขยาย island ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเราก็แผนว่าจะขยายให้มันสุดนี่เลยแล้วก็ครัวฝรั่งก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับต้องเตือนเพื่อนๆทุกคนถ้าสมมติว่าซื้อบ้านมานะครับก็อย่าลืมคิดเรื่องฟังก์ชันการใช้งานด้วยเนาะเพราะว่าบางครั้งเวลาเราซื้อบ้านมาเนี่ยเราจะต้องมีติดพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆเพิ่มเติมนะครับบางครั้งปลั๊กที่เขาให้มาอาจจะไม่พอจะต้องมีการเดินปลั๊กออกมาเพิ่มเติมอย่างเช่นทุกคนเห็นว่าตรงนี้เคนเดินปลั๊กออกมา เผื่อไว้เนาะเพราะว่าอย่างเช่นอย่างครัวฝรั่งนะครับก็คือมันจะต้องมีทั้งเตาอบเนาะหรือว่าเตาไฟฟ้า hood ดูดควันอย่างเงี้ยครับซึ่งอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าพวกนี้ครับมันจะใช้สายไฟที่มันเบอร์ใหญ่มากขึ้นเนาะอาจจะเป็นเบอร์8หรือว่าเบอร์10แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเดินให้เบอร์4ให้เราเงี้ยครับอันนี้อาจจะต้องคุยกับทีมผู้รับเหมาหรือว่าก่อสร้างเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าบางครั้งถ้าไฟไม่พอเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะพังเร็วขึ้นนะครับโซนต่อไปนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับโซนโต๊ะกินข้าวของเราก็อาจจะเป็นโซนโต๊ะกินข้าวตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก็คือจะใกล้ห้องน้ำแล้วก็ใกล้ครัวด้วยก็จะค่อนข้างเป็น private นิดหนึ่งนะครับห้องน้ำอันนี้คือห้องน้ำชั้นหนึ่งเนาะสำหรับผู้มาเยือนหรือว่าเวลาแขกเพื่อนๆมาอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าห้องน้ำชั้นหนึ่งได้เหมือนกัน โอเค ชั้น 1 ก็จะประมาณนี้เนาะจะเห็นว่าค่อนข้างโล่งนะครับทุกคนก็ถ้ามีสปอนเซอร์ท่านไหนสามารถ support อื่นๆได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มี plan ที่จะทำชั้น 1 เลยนะครับ ก็รอสปอนเซอร์ใจดีทุกๆท่านอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันดีกว่า ก็ชั้น 2 นะครับ ชั้น 2 ที่จริง อย่างที่เคนบอกไปว่าเราเริ่มทำชั้น 2 มาส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าเรา plan ว่าจะทำเป็นโฮมออฟฟิศสำหรับสตูดิโอ YouTube หรือว่าเราทำเป็นสำนักงานด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยน่าจะสะดวกเนาะเพราะว่ามันสามารถมีบันไดขึ้นมาจากข้างล่างได้เลย ไม่ต้องผ่านชั้น 1 นะครับ อันนี้จริงตอนนี้จะค่อนข้างโล่งอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเรา plan ว่าเราจะปูพื้นเป็น SPC Click Lock อันอื่นน่าจะเป็นเฟอร์ลอยเนาะแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์สตูดิโอต่างๆนะครับซึ่งชั้นนี้ครับหลักๆมันก็จะเป็นคือเราคิดว่าเรา plan ว่าเป็นโฮมออฟฟิศใหญ่ๆไงครับเราสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ แล้วก็อาจจะมีมุมนั่งเล่นชิลๆน่ารักน่ารักเช่นแบบมีbean bag หรือว่ามี coffee corner อะไรครับก็สะดวกสำหรับพี่ๆทีมงานที่ทำให้เราเนาะแล้วก็หลักๆไม่มีอันนี้เหลือติดผ้าม่านทางหลัง อันนี้เรา plan ว่าเราจะติดเหลือติดผ้าม่านแล้วก็น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์สตูดิโอกับพวกอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้ออฟฟิศต่างๆ อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากอ๋อแล้วก็ชั้นนี้ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ อันนี้ตอนแรกตอนที่ซื้อมาเนี่ยเขาจะมีผนังถึงแค่นี้เนาะแต่ว่าเคนคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นพวก backdrop ของสตูดิโอไงครับเราก็เลยขยายเป็นผนังอิฐมวลเบาออกไปนะครับให้มันดูกว้างขึ้น ก็จะซ้อมเป็นแบบ ถ่ายตรงนี้สตูดิโอ เผื่อว่าช่องหมอชวนฟิตอะไรเงี้ยเขาจะแบบออกกำลังกายตรงนี้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอิฐมวลเบานะครับ ถ้าเพื่อนๆเวลาไป เลือกซื้อบ้านก็สามารถลองเคาะๆดูได้ถ้าอิฐมวลเบามันจะเสียงแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นผนังปูนมันจะเสียงแบบ มันจะต่างกันเนาะแต่ว่าเราก็มาเลือกสีให้ทาสีให้มันเหมือนกันให้มันดูเนียน โอเค อันนี้ก็เป็นชั้น 3 นะครับ ที่เราออกแบบให้เป็นสไตล์แบบคอนโดที่อยู่ภายในบ้านเนาะ ก็จะมีประตูส่วนตัวนะครับ แล้วก็มีdigital door lock เหมือนกันนะครับ โซนนี้ก็จะเป็น pantry ก็ไม่ได้มีอะไรมาก อาจจะเป็นแบบเวลาเข้ามาก็เก็บกุญแจเสื้อผ้าหรือว่าที่สามารถวางของได้ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นโซน living room ของเรานะครับ ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นของเรากับพาวเนาะ อันนี้เรา plan ว่าเราจะทำเป็นห้องโล่งไว้ก่อนแล้วส่วนมากจะเป็นเฟอร์ลอยมากกว่านะครับอาจจะเป็นโซฟาทีวีแล้วก็จะเป็นกรอบรูปเล็กๆน่ารักนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็อาจจะทำเป็นคล้ายๆเป็นโต๊ะทำงานครับที่สามารถมองเห็นวิวโรงพยาบาลแล้วก็ดอยสุเทพได้ ก็แบบฟินๆนะครับอย่างห้องนี้นะครับตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเขาก็ทำเป็นประตูโค้งไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วมันก็จะดูแบบน่ารักนิดนึงเนาะแบบเป็นประตูโค้งๆอะไรครับซึ่งก็โอเคเราชอบนะครับแล้วก็มันมีทั้งสองบานเพื่อที่จะ connect ไปสู่ห้องนอนได้นะครับ อันนี้ห้องนอนของเราก็ทำเป็นบิวหัวเตียงไว้เบื้องต้นแล้ว เรา plan ว่าเราจะทำเป็นห้องนอนแล้วก็มีเตียงตรงนี้ แล้วก็มีตู้ข้างเตียงแล้วก็บิวไว้เผื่อแล้วนะครับ ส่วนอันนี้คือเคนแบบ proudly present มากคือเราชอบวัสดุตัวนี้มากเนาะทุกคน มันอาจจะหน้าตาคล้ายๆหินอ่อนเนาะแต่ว่าจริงๆมันเป็นคล้ายๆเป็นstone veneer ก็คือจริงๆมันเป็นแค่เอามาแปะไว้เฉยๆอะแต่ว่าหน้าตาคล้ายหิน มันก็จะดูแบบค่อนข้างสวย อันนี้ก็เลือกเป็นสี travertine นะครับ แล้วก็ตัวข้างเตียงนี้จริงๆยังขาดพวกโคมไฟที่เราสั่งมาอยู่แล้ว เดี๋ยวรอมาติดตั้งนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้จริงๆโซนเก่าเนี่ยจะเป็นตรง ส่วนระเบียงเนาะก็คือเขาทำเป็นระเบียงเผื่อที่จะเปิดออกไปได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าระเบียงถ้าสมมติว่ามันอยู่ใกล้ห้องนอนบางครั้งมันจะมีพวกแบบตามการใช้งานจริงนะทุกคนมันจะมีพวกนกมาเกาะหรือว่าขี้นกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากทำความสะอาดระเบียงเนาะเราก็เลยอันนี้คือเราทำไปแล้วแหละคือเราก็เลยขยายห้องนอนออกไปให้มันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ให้มันเชื่อมกันเนาะแล้วก็ก่อผนังขึ้นมาเป็นผนังมวลเบาเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นซีเมนต์บอร์ด PU foam ข้างนอกก็เป็นซีเมนต์บอร์ดเราก็ติดเป็นหน้าต่างอันใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าคิดว่าอยากให้มันเป็น closed space หรือว่าห้องปิดเลย มันก็จะดูไม่สกปรกอะไรเงี้ยเวลาไม่ต้องทำความสะอาดที่ระเบียงเนี่ยเพราะว่าห้องนอนเราก็ไม่อยากให้มีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะ ต่อไปก็จะพาไปดูกันนึงนะ ขอเปิดไฟก่อนตอนนี้มันก็ยังไม่เรียบร้อยมากนะทุกคนเดี๋ยว แต่ว่ามันก็ระดับหนึ่งแล้ว ต่อไปนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ connect ต่อจากห้องนอนนะครับ ก็จะเป็นห้อง walk in closet ของเรานะครับ เรา built in walk in closet ทั้งหมดเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ HMR นะครับ แล้วก็ปิดผิวลามิเนตของเราเนี่ยใช้สีลามิเนตเป็น EDL ของ r o v e r o นะครับ ก็สามารถไปดูที่ IG หรือว่าหน้าเพจของเขาได้ ก็จะสีค่อนข้าง คือเราไม่อยากให้มันดูมูจิมากเนาะ เราก็อยากให้มันมีความแบบเป็นไม้ดูซีดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ลายไม้ดูแบบไม่เป็นวงๆเนี่ย แล้วก็กว่าจะเลือกลามิเนตตัวนี้ได้ก็ค่อนข้างนานทุกคน อันนี้ก็เป็นตู้ของพาวนะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างใหญ่กว่าของเคนนิดนึง อันนี้เราก็เปลี่ยนไฟนะครับ เป็นไฟดาวไลท์ของแลมตันที่แบบเขาจะมีangle หรือว่ามุมที่มัน 30 กว่าองศา ซึ่งมันจะทำให้เวลาส่องพวกตู้อะไรเงี้ยมันจะดูมีแสงและเงาที่มันสวยมากขึ้น แล้วก็จะมีปรับได้ 3 สีเนาะก็จะเป็น warm white cool white แล้วก็ daylight นะครับ มันจะมีหลายหลายโทนเนาะก็อยากให้เพื่อนไปดูสีก่อนว่าแสงที่เราอยากได้เนี่ยมันจะประมาณกี่เคลวินนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ walk in closet ก็ built in มาตรงนี้ปุ๊บแล้วตรงนี้เราก็ ทุบ <laughs> กระจกแตกอะแต่ว่าเดี๋ยวช่างมาเปลี่ยนให้ อันนี้คือเราทำเป็นกระจกเพิ่มนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนแรกมันเป็นห้องทึบๆเนาะแล้วเราก็อยากให้มันดูโปร่งมากขึ้น เราก็เลยทำเป็นเจาะเป็นหน้าต่างเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้มีแสงธรรมชาติเข้ามาเวลาเราแบบแต่งตัวอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องสำอางของพราวนะครับ ที่เราก็ built-in มาเต็มเหมือนกัน แล้วก็เหลือพวกแบบ top หินอ่อน แล้วก็เหลือพวกติดพวกมือจับ แล้วก็โคมไฟที่เราสั่งมาแล้ว ตรงนี้เราก็เจาะเป็นหน้าต่างเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่ามันจะได้ดูเป็นแสงธรรมชาตินะครับ โอเค ต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำนะครับ ซึ่ง proud to present มาก เพราะว่าจริงๆห้องน้ำของอันนี้ของเคนนะทุบใหม่หมด แล้วก็รื้อใหม่หมด ปูกระเบื้องใหม่ แล้วก็ทำใหม่ทุกอย่าง ครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำของเรานะครับ ห้องน้ำในชั้น3เนาะ ซึ่งอันนี้ห้องน้ำเราก็ทำใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราเอากระเบื้องออก เพราะว่ากระเบื้องเก่าเราแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็เปลี่ยนกระเบื้องใหม่ทั้งหมด แล้วก็เลือกพวกสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราอยากให้มันเป็นโทนแบบโมเดิร์นนิดนึงนะครับ ก็จะเลือกเป็นคล้ายเป็นโทนสีดำนะครับ อย่างสุขภัณฑ์ของเรานะครับ เราก็เลือกเป็นของโมเกนนะครับ ก็จริงๆแบรนด์โมเกนเขาก็โอเคเนาะมันถึงว่าดีไซน์เขาดีแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมาก เพื่อนๆก็สามารถไปดูตามได้นะครับ อย่างอื่นมันก็จะเป็นพวกคล้ายๆเป็นอันนี้จะรกนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเสร็จจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึง ก็อันนี้เป็นซิงค์น้ำนะครับ แล้วก็เป็นก๊อกน้ำที่แบบฝังไป ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องทำตั้งแต่แรกคือเพราะว่ามันต้องกรีดผนังแล้วก็ฝังก๊อกน้ำแล้วก็ฝังพวกท่อประปาเข้าไปข้างในด้วย ก็จะมีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ แล้วก็เราทำเป็น his and her ก็คือมีทั้ง2ซิงค์นะครับ จะได้แยกโซนกันไม่ตีกันนะครับ ก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆผู้ชายนะครับ ถ้าคุณแฟนเขารู้สึกว่าไม่อยากให้เราไปยุ่งวุ่นวายเขาก็สามารถทำเป็น his and her ได้นะครับ แล้วก็อันอื่นเราก็ทำเป็นฝ้าหลุมใหม่นะครับ แล้วก็ติดไฟซ่อนเนาะ อันนี้เราก็เลือกเป็นไฟซ่อนแบบ 4,000 เคลวิน เป็น LED strip light นะครับ มันก็จะได้ mood and tone ที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น สมมติว่าเราปิดดาวไลท์ปุ๊บ มันก็จะดูแบบอีก mood หนึ่งเนี่ยครับ แต่ว่าถ้าเราอยากได้สว่างมากขึ้นเราก็เปิดดาวไลท์ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปหลังจากชั้น 3 เราก็จะดูชั้น 4 ของเรานะครับ ซึ่งอันนี้เคนชอบมากบ้านหลังนี้ งงปลั๊กอะ คือปลั๊กที่นี่มันเยอะมาก โอเค พอเราขึ้นมาชั้น 4 เนาะ เราก็จะเจอเป็นโซนตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะทำเป็นโซนแบบ washing area corner นะครับ พวกแบบเครื่องซักล้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอบผ้า เครื่องซักผ้า แล้วก็ข้างนอกจะเป็นที่ตากผ้า ก็ไม่ได้มีอะไรมาก สามารถสนับสนุนได้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อเครื่องอะไรต่างๆเลย อันนี้ก็จะโล่งอยู่เพราะชั้น 4 เนี่ย อันนี้เคนบอกว่าเคนจะเน้นบิวชั้น 2 กับชั้น 3 ก่อนเนาะ ชั้น 4 ก็ยังโล่งๆอยู่ ก็อันนี้จะเป็นห้องโล่งๆอันนี้เราแผนว่าอยากทำเป็นห้องนั่งเล่น ห้องอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็เรามีความตั้งใจว่าเราอยากทำเป็นคล้ายๆบ้านฝรั่งสไตล์ฝรั่งนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราอยากให้ตรงนี้ก็เป็นเตาผิงไฟที่แบบดูหลอกๆนิดนึงอะแล้วมันจะดูแบบ organic luxury modern สไตล์ไหนไม่รู้ อันนี้ก็ไฮไลท์ของเราเลยนะครับ ก็คือชั้นดาดฟ้าของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราขอเปิดก่อน แสงจ้ามาก อันนี้ก็จะเป็นข้างนอกนะครับ สามารถ connect ไปสู่โซน outdoor ได้ มันก็จะเป็นประตูบานเลื่อนแบบสุดเลย นี่ ซึ่งก็จะเห็นวิวโรงพยาบาลที่เราสามารถเดินไปทำงานได้ ครับ ก็โซนข้างนอกที่เคนบอกนะว่าเรา plan ว่าจะทำเป็นโซน hang out กินหมูกระทะจิบเบียร์เล่นๆ แล้วก็ชมบรรยากาศทั้งดอยสุเทพแล้วก็โรงพยาบาลนะครับ อันนี้ก็คือ proudly to present มากทุกคน เพราะว่ามันจะเห็นดอยสุเทพชัดเจนมาก ขอนมัสการพระธาตุดอยสุเทพ ก็คือเราคิดว่าถ้าเป็นหน้าหนาวมันก็จะเห็นหมอกค่อนข้างชัด น่าจะฟินบรรยากาศดีนะครับ เราก็เลยรักบ้านหลังนี้มากโดยเฉพาะชั้นดาดฟ้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตากผ้าเนาะ แล้วก็เรา plan ว่าในอนาคตเราอาจจะทำเป็นห้องห้องนึง ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องฟิตเนส แต่ว่าอาจจะค่อยทำทีหลังนะครับ คิดว่าอาจจะเป็นปลายปีหรือว่าต้นปีหน้า ตอนนี้งบหมดจริงๆทุกคน นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับสำหรับ Home Tour EP 1 นะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆรายละเอียดของแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆแบบมีคำถามอะไรนะครับในโดยเฉพาะแบบส่วนไหนที่อยากรู้เพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอะไรสั่งซื้อจากไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามไล่ตอบหรือว่าสามารถ direct IG มาได้นะครับ ถ้าสปอนเซอร์ใจดีนะครับก็สามารถเข้าได้นะครับ เพราะว่าบ้านผมยังโล่งอยู่จริงๆนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ได้นะครับ <laughs> ขอไทยอีกนิดนึงทุกคน ก็ตอนนี้จะขอไปอยู่เวรต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายทีตอนกลับคอนโดแล้วกันว่าไป summary คร่าวๆสำหรับ routine วันนี้นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้จะต้องไปอยู่เวรไปผ่าตัดและอาจจะถ่ายไม่ได้เนาะ โอเค วันนี้ก็ถึงที่คอนโดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปล้างหน้านะครับ แล้วก็ ปิดคลิปนะครับให้ทุกคน นี้ก็คอนโดของเราค่อนข้างมืด จริงๆมันไม่ได้มืดขนาดนั้นทุกคน แต่ว่า ในแสงมันมืดนิดนึง โอเค เปิดไฟแป๊บนึง ชึบ นี่ตอนนี้ถึงคอนโดแล้วนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างหน้าแปรงฟันอีกรอบนะครับเพื่อเตรียมตัวนอน วันนี้จริงๆมี activity เยอะมากทุกคน แต่ว่าแค่ home tour ก็เหนื่อยแหละ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนนิดนึง โอเค ต่อไปเราก็จะมาสู่ routine skincare ช่วงเย็นนะครับว่าเราใช้ตัวไหนบ้างเนาะอันนี้ก็คร่าวๆ อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็น FC ของ CeraVe นะครับ อันนี้นะครับก็คือตัว CeraVe Micellar Cleansing Water นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นใช้โฟมล้างหน้าต่อนะครับ ก็คือตัว CeraVe Foaming Cleanser แล้วเราก็จะใช้ตัว Retinol ต่อ แล้วก็อะไรนั้นเราก็จะทากลุ่ม Moisturizer นะครับ ก็มีทั้งครีมกับโลชั่นนะครับผม อันดับแรกเราก็จะเช็ดหน้าก่อนนะทุกคน เพราะว่าเมื่อเช้าทา เมคอัพไปนิดนึงแล้วก็ครีมกันแดดนะครับ ก็อันดับแรกเป็นเคนใช้ cleanser นะครับ ซึ่งเคนแนะนำให้ทุกคนใช้ cleanser อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าการล้างหน้าธรรมดาเนี่ยไม่สามารถทำให้พวกฝุ่นหรือว่าเมคอัพอื่นๆเนี่ยมันสามารถออกไปได้นะครับผมมันจะอุดตันแล้วก็ทำให้เกิดสิวตามมาได้เหมือนกัน อันนี้ทุกคนพอทราบกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ซึ่งเคนจะใช้ตัว CeraVe Micellar Cleansing Water นะครับ อันนี้เป็นตัวเช็ดอันดับแรกเนาะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราเมคอัพไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีครีมกันแดดด้วย ต้องบอกเลยโอ้ค่อนข้าง อย่างนี้ทุกคนเห็นชัดไหม ก็จะเห็นชัดอยู่นะครับว่ามันสกปรกขนาดไหนหน้าเรา แนะนำกับทั้งทุกสภาพผิวเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่แต่งหน้าจัดนะครับ หรือว่าคนที่ไม่แต่งหน้าเนาะก็ควรจะใช้ cleanser ก่อนที่จะล้างหน้าจริงๆนะครับผมจริงๆเคนต้องบอกว่าเคนชอบ CeraVe อยู่แล้ว เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ CeraVe เนี่ยเขาค่อนข้างอ่อนโยนต่อผิวนะครับแล้วก็เขาไม่ทำร้ายผิวนะครับ สามารถเช็ดรอบดวงตาได้สบายมาก แล้วก็ไม่แสบตาด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยคือไม่ทำให้ผิวแห้งด้วยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ ตัว CeraVe Micellar Cleansing Water เขาประกอบทั้งตัวไนอาซินาไมด์นะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของทาง CeraVe อยู่แล้ว แล้วก็ตัว ceramide 3 ชนิดนะครับ นอกจากจะทำให้ชุ่มชื้นนะครับ ก็อ่อนโยนต่อผิว แล้วก็ฟื้นฟูให้ผิวแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับเคนแนะนำให้ทุกคนใช้ cleanser เป็น routine นะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้าง safe เนาะแล้วก็เพราะว่าโฟมล้างหน้าธรรมดาเราไม่สามารถล้างได้หมดจริงๆอ่ะ ต่อไปเราก็จะใช้เป็น foaming cleanser นะครับของ CeraVe เหมือนกัน อันนี้จะเป็นสูตร normal to oily skin ก็ตอนนี้ใช้โฟมนะครับ หลังจากที่ใช้โฟมแล้วเคนก็จะทาเป็นพวกกลุ่ม retinol นะครับ เพื่อป้องกันพวกสิวต่างๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะใช้เป็นตัว moisturizer นะครับทุกคน พอผิวเราชุ่มชื้นแล้วมันก็จะทำให้แบบเราไม่เป็นสิวหรือว่าอุดตันตามมาได้ แล้วก็ หน้าเนียนด้วย นี่อันนี้ก็เป็นตัว retinol นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างนอกสำหรับวันนี้ก็ routine skincare ของหน้าเคนเนี่ยครบประมาณนี้ โอเคก็จบไปสำหรับวันนี้นะครับ จริงๆ เคนเชื่อว่า EP นี้สำหรับ Home Tour EP 1 ของเรานะครับ ก็อยากให้เป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่กำลัง คิดถึงอยากซื้อบ้านหรือว่าอยากซื้อคอนโดเพื่ออยู่อาศัยนะครับผมเพราะว่าในช่วงวัยนี้ก็พยายามจะ move อะไรหลาย ๆ อย่างเนาะน่าจะเป็นไอเดียทั้งการตกแต่งออกแบบของบ้านแล้วก็การเลือกบ้านอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆอ่ะเคนอยากทำเป็นซีรีส์ที่แบบคิดว่าถ้ามันมีประโยชน์กับเพื่อนหลาย ๆ คนเนี่ยก็ให้คอมเมนต์มาว่าอยากให้โฟกัสในจุดไหนเนาะเพราะว่าจริงๆการเลือกบ้านหรือว่าการออกแบบตกแต่งในแต่ละส่วนมันก็จะมีรายละเอียดของมันอยู่ครับอย่างที่พาไป home tour วันนี้เนาะมันรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากทุกคนเพราะว่าเคนอยากให้อันเนี้ยเป็น option หนึ่งที่เพื่อนๆสามารถนำไปเลือกในการตัดสินใจซื้อสิ่งต่างๆเข้ามาในบ้านหรือว่าการออกแบบในบ้านด้วยนะเพราะว่าบ้านที่เราอยู่อาศัยเนี่ยก็อยากให้มันเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดสำหรับเราเนาะก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเคนก็จะมาพาไปชมในส่วนต่างๆเนาะหรือว่าโฟกัสในบางจุดที่มันมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอไปนอนแหละบ๊ายบาย